สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยครับ วันนี้อยู่ผมคนเดิม วันนี้ คลิปที่แล้วเรารีวิวโทจิกันไปแล้วนี่เป็นตัวนี้นี่เองคลิปนี้เราก็จะมารีวิวนี่ข้างๆนี่เลยนะ โช อะไรนะโชโซ นะจาก jujutsukaisen เหมือนกัน นะนี่ เดี๋ยวให้ดู นี่ โชโซเป็นตัวละครระดับ mystic นะแล้วก็ buff ที่ผมใส่ให้เป็นไอ้นิสัยผมใส่ให้เป็น ระยะ แล้วก็ stat ก็จะเป็น ASA นี่ แล้วก็คลิปที่แล้วผมลืมบอกว่าวิธีการได้โทจิมัน ได้ยังไงเดี๋ยวผมจะมาสอนทีหลังแล้วกัน โอเค จริงทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแต่บางคนไม่รู้จริงโชโซหาได้จาก เอาคือต้นคลิปจะเอาโชโซก่อนเดี๋ยวโทจิจะไปบอกท้ายคลิปแล้วกันว่ามันหาจากไหนแต่จริงคนน่าจะรู้หมดแล้ว โชโซหาได้จากตู้นี้เลยนี่ แล้วของอีโว ผม ไม่รู้จำไม่ได้ว่ามันใช้อะไรบ้างมันใช้กี่อันหรือมันใช้ดาสีอะไร แล้วก็เวลที่ผมมีตอนนี้เป็นเวล30ด้วย
A few moments later.
โอเคซึ่งโชโซราคาวางอยู่ที่ 1,250 วาง damage เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ948และการโจมตีก็จะเป็น Circle AOE เป็นโจมตี Circle นี่ แอนิเมชันเขาก็จะเป็นการยิงเลือดออกไปนี่ แบบนี้ อัพขั้นต่อไปราคา 2,250 damage เป็น 1,200 1,200 1,250 ก็จะกลายเป็น 1,490 cooldown เท่าเดิมระยะจะเพิ่มนิดนึง อัพขั้นต่อไปก็จะเป็น 1,800 cooldown เพิ่มแล้วก็ระยะก็เพิ่มด้วยแล้วก็เป็นแอนิเมชัน แอนิเมชันก็จะเป็นแบบยิงเลือดออกไปเหมือนกันแต่มันจะใหญ่ขึ้นแบบนี้นี่ ให้ดูชัดๆเลย
Wow.
แล้วมันก็จะติดเลือดด้วยนี่ติดเลือดด้วย damage เอาขั้นต่อไป 4,900 damage ก็จะเป็น 2,400 แล้วก็ 2,040 แล้วก็ cooldown เท่าเดิมเราจะเพิ่มนิดนึง แล้วต่อไปอัพขั้นต่อไป 6,100 ราคา 1,100 damage กลาย 2,040 กลายเป็น 2,610 นะ cooldown ก็ 5.9 กลายเป็น 5.5 ระยะก็เพิ่มแล้วก็แอนิเมชันใหม่ด้วย นี่แอนิเมชัน เป็นการแกว่งเหมือนแกว่งดาบอะเนี่ยเหมือนดาบแล้วก็ตีแล้วก็ที่มันไปยืนตรงนี้ แล้วก็จะเป็น Circle AOE เมื่อกี้ลืมบอกไปเมื่อกี้ไอ้ท่าเมื่อกี้มันเป็นโคน AOE นะผมลืมบอกไปผมขอโทษ ก็คือผมลืมบอกไปว่าไอ้ ท่าเมื่อกี้มันเป็นโคนนะแต่คนก็ได้เห็นอยู่ว่ามันเป็นโคน ตอนนี้ก็จะเป็น Circle AOE เหมือนเดิม ต่อไป ราคา up ต่อไปราคา 6,800 damage ก็จะกลายเป็น 2,870 แล้วก็ cooldown เท่าเดิมระยะก็เพิ่มมานิดนึง ราคา up ขั้นต่อไป 7,700 แล้วก็ damage 2,800ก็จะกลายเป็น 3,430 cooldown เท่าเดิมระยะก็เพิ่มอีกนิดนึง up ขั้นต่อไปราคา 8,900 damage 3,400ก็จะกลายเป็น 3,680 cooldown เหลือ 5.5 เหลือ 5 วิ ระยะก็จะกลายเป็น 40.3 นะแล้วก็แอนิเมชันใหม่ด้วย นี่แอนิเมชัน เป็นการโจมตีแบบ circle เหมือนเดิม นี่เป็นการ เหมือนปล่อยเลือดแบบออกมาจากดินเนี่ยปล่อยแล้วก็เนี่ยพุ่งออกมาเหมือนเป็นหนาม ราคา up ขั้นต่อไปเป็นหมื่นแล้วนะ 10,500 damage 3,600 ก็จะกลายเป็น 3,000 damage 3,600ก็เป็น 4,111 และ cooldown เท่าเดิมแล้วก็ระยะเพิ่มมานิดนึง อันนี้เป็นขั้นสุดท้ายแล้ว damage ราคา 14,510 damage 4,000 ก็จะกลายเป็น 5,500 แล้วก็ cooldown เพิ่มนะ5เป็น4วิ แล้วก็ระยะเพิ่มนิดนึงแล้วก็แอนิเมชันใหม่ ซึ่งท่านี้ผมชอบมากคือนี่มันโจมตีแบบ Full AOE แถมติดเลือดด้วย นี่ เป็นท่านี่เป็นเดี๋ยวให้ดูจะจัดลอยตัวขึ้นแล้วก็ระเบิดออกมา นี่แล้วก็โจมตีเป็น Full AOE นี่ Full AOE แล้วก็ต่อไปไปดู passive ของมันดีกว่า แล้วก็ passive แรกคือ การโจมตีทำให้เลือดไหลเท่ากับ 35% ของ damage ของหน่วยนี้ คือ เวลามันโจมตีแล้วเวลามันติดเลือดอ่ะมัน damage ติดเลือดมัน 35% น่าจะอย่างนั้นผมคิดว่า เห็นไหม มอนหายแบบเกือบหมดเลยอ่ะ มอนหายหมดเลยเดี๋ยวตรงนี้ นี่ damage ติดเลือด 35% แล้วก็ แต่ละ ที่สองก็คือ passive ที่สองคือแต่ละการโจมตี damage จะอะไรเนี่ย อะไรบวก 5% ของ ตัวที่มันติดเลือด อัพสูงสุดได้ถึง 50% คือยังไงอ่ะอันนี้ผมงงอย่างเดียวก็คือไอ้เนี้ย คือไงถ้ามันโจมตีไอ้ ตัวพวกนี้แล้ว damage มันจะเพิ่มเป็น 5% แล้วก็ ไอ้ damage ที่มันตีแล้วมันจะเพิ่ม 5% แล้วก็มันอัพสูงสุดถึง 50% หรอ อันนี้ผมก็ยังงงๆอยู่อ่ะ แต่ว่าแอนิเมชันมันเท่นะแอนิเมชันมันเท่มากผมชอบ ติดเลือดด้วยนะเป็นตัวที่ดีหนึ่งตัวเหมือนกัน มันเหมือนอลูคาแต่เป็นอลูคาที่แบบ อาจจะด้อยลงมานิดนึงนะ แล้วมันก็หาง่ายด้วยแล้วก็ทำง่ายกว่า สำหรับวันนี้ก็ การรีวิว โจโซก็ เพราะ ทั้งหมดก็ มีเพียงเท่านี้นะ โอเคเดี๋ยวท้ายคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีหาโทจิกันนะที่ผมบอกไปต้นคลิปอ่ะ ถ้ารีวิวเสร็จเดี๋ยวผมบอกวิธีการตามหาโทจิที่จริงๆแล้วผมลืมบอกจริงๆผมขอโทษด้วยนะผมลืมบอกแต่ทุกคนก็น่าจะรู้แต่เผื่อคนไม่รู้จริงๆอ่ะ วิธีการที่จะได้โทจินั้นคือ เราต้องมีหนอน นะซึ่งเป็นหนอนไม่ใช่ไอ้หนอนผมไม่รู้ผมมีเปล่า ไหนอะน่าจะไม่มี คือเราต้องมีหนอนตัวนั้นก่อน นะ ไอ้ หนอนที่มันติดอยู่ตั้งด้านหลังอะนะวิธีการได้ก็คือการไปเล่นด่านjujutsukaisenด่าน6ด่าน ประมาณด่าน6เนี่ยแหละนะเนี่ยด่านเนี้ย แล้วก็จะได้หนอนมาแต่เราจะไม่ได้โทจิเลยได้เป็นหนอนแต่ยังไม่ใช่โทจิเลยนะ เราต้องไปทำ ซึ่งหนอนเนี่ยมันจะมี quest ให้เรา นะเราสามารถดู quest ได้ว่ามันให้ทำอะไรบ้าง แต่ quest แรกเลยก็คือให้เราไปฆ่า ตัวบอสต่างๆนะประมาณ4ตัว วิธีการได้อะวิธีการทำ quest อะ ให้ไปฆ่าบอส4ตัว คือบอสก็จะมีดาวนี้นะตัวแรกเลย ตัว เนี่ยปลาหมึกในด่านหัวปลาหมึกในด่านjujutsukaisenด่านแรกเลยด่านชิบูย่าด่านแรกแล้วตัว2ก็เป็นไมโตะร่างที่มันแปลงร่างแล้ว ตัวที่3มันก็จะเป็น ซูคุนะนะซูคุนะนี่เป็นด่าน Legend Stage นะเธอต้องเป็น Legend Stage นะมันอยู่ในด่าน Legend Stage ซูคุนะ4ให้ไปฆ่าไอโจโกะ นะไอโจโกเนี่ย นะพอฆ่า4ตัวนี้ปุ๊บ มันก็ให้ quest ใหม่มา quest ใหม่ที่เราที่ มันได้ทำนั้นคือให้สังเวยตัวละครjujutsukaisenอีโวตัวหนึ่งนะ ใช่ต้องเป็นตัวละครjujutsukaisenย้ำว่าjujutsukaisenและย้ำว่าต้องอีโวด้วยอีโวเท่านั้น นะถ้าเป็นตัวอื่นหรือไม่ได้อีโวมันไม่ได้ เออ คือมันจะมีให้เราเลือกสังเวยแบบตัวละครอีโวจาก jujutsukaisen ซึ่งแนะนำให้ใช้เป็นไอ้นี่ดีกว่านะโทโดนะเพราะมันทำง่ายกว่านี่นี่นี่ เนี่ยแนะนำให้อีโวนี่มาให้สังเวยนี่มากกว่าเพราะมันทำง่ายกว่าแนะนำให้สังเวยแบบพวกตัวละครที่มันทำง่ายๆแบบ ถ้ามันทำยากๆแบบโกโจอะไรอย่างนี้แบบมันจะไม่มันจะยากไปอ่ะแนะนำให้สังเวยแบบพวกตัวนี้มันทำง่ายๆอ่ะ เออโทโดกำลังดีเลยทำง่ายสุดแล้ว นะ เออ พวกโกโจหรือ โจโซอะไรมันทำยากไปหน่อยอ่ะ โทโดมันทำง่ายกว่า ก็เอาโทโดไปใช้โทโดแทน โอเค และ quest สุดพอสังเวยเสร็จมันก็จะให้ quest สุดท้ายออกมา quest 3ซึ่งเป็น quest ที่3เป็น quest สุดท้ายแล้ว Quest สุดท้ายมันให้เราไปฆ่าโทจินะโทจิในด่าน story jujutsukaisen ด่าน2นี่โทจิไอ้ที่มันเป็นเสื้อขาวอ่ะใช่พอฆ่าเสร็จปุ๊บนะพอฆ่าบอสโทจิเสร็จ เราก็จะได้โทจิมาเลยนะเนี่ยโทจิ นี่ นี่ โอเค นี่แหละคือทั้งหมดสำหรับคลิปนี้ ก็ บาย